สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ Adminback ครับกับเทพอุปกรณ์ครับบอกเลยครับวันนี้เรามาพร้อมกับคู่หูดูโอนะครับจากทาง Logitech นะครับนั่นก็คือ Logitech G810 นะครับแล้วก็ Logitech G403 นะครับเจ้า 2 ตัวนี้นะครับคุณภาพจะเป็นยังไงนะครับต้องติดตามดูในคลิปกันแล้วครับผม มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับกับ G810 นะครับ Orion Spectrum นั่นเองโหบอกเลยว่า keyboard ตัวนี้นี่สีสันนี่สดใสเหลือเกิน จุดเด่นหลักๆนะครับของเจ้า keyboard ตัวนี้นะครับนั่นก็คือสวิตช์นั่นเองสวิตช์ของตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์นะครับโดยเฉพาะของทาง Logitech โดยสวิตช์ตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่า Romer G นั่นเองโหบอกเลยว่าสวิตช์ตัวนี้ดีมากๆครับซึ่งมีความทนทานนะครับมากกว่าเจ้าตัวสวิตช์แบบอื่นนะครับถึง 3 เท่านะครับซึ่งสวิตช์แบบทั่วไปเนี่ยจะสามารถกดได้อยู่ประมาณ 20-25 ล้านครั้งนะครับหรืออายุการใช้งานอยู่ประมาณ 3 ปีนั่นเอง แต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจะสามารถกดได้ถึง 70 ล้านครั้งนะครับหรือว่าสามารถใช้ได้มากกว่า 5 ปีแน่นอน เจ้าตัวสปริงนะครับของทาง Romer G นะครับจะสามารถเด้งตอบสนองมือได้ไวกว่าเจ้า Switch Mechanical ตัวอื่นนะครับถึง 25%นั่นเอง บอกเลยว่าแจ่มมากๆ สามารถเปลี่ยนสีนะครับของตัว keyboard นะครับเป็นแบบ RGB ได้นะครับนั่นก็คือ 16.8 ล้านสีนั่นเอง ซึ่งสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์การแสดงผลได้หลากหลายมากจริงๆนะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ในตัวซอฟต์แวร์ของทาง Logitech นั่นเอง ต่อมานะครับนี่ก็คือจะเป็นปุ่มนะครับประเภท media ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Play Stop นะครับรวมไปถึงปุ่มปรับเสียงนะครับก็สามารถปรับได้ผ่านเจ้าตัว keyboard ตัวนี้เลยเปิดกล่องกันเลยดีกว่าโอเคครับปั๊บ ออกมา ปั๊บนี่ครับโอ้โหเจ้าตัว keyboard นี่บอกเลยว่าสวยงามมากจริงๆครับซึ่งห่อด้วยพลาสติกนะครับ ดูหรูหราใหม่ ดึง keyboard ออกกันก่อนเลย นี่ครับเมื่อดึง keyboard ออกมานะครับ เราก็จะได้เห็นไกด์เล่มเล็กๆนะครับจากทาง Logitech นั่นเอง ซึ่งจะคอยบอกนะครับว่า ใช้ยังไง เจ้าตัวนี้สามารถ โหลดตัวซอฟต์แวร์ได้ที่ไหนปุ่มไหนเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับรวมถึงนะครับใบข้อมูลประกันนะครับของเจ้าตัว keyboard G810 ด้วยนะครับซึ่งใน keyboard นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เราก็เก็บกล่องไปฟ้าบเรามาดูตัว keyboard กันเลยดีกว่านะครับไฮไลท์นั่นเองโดยเจ้า keyboard ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 1,112 กรัมนะครับหรือประมาณ 1 กิโลกรัมนั่นเองฮะถือว่าไม่หนักเกินไปนะครับถือว่าพอดีมือเลยทีเดียว ส่วนขนาดนะครับไม่ได้กินพื้นที่ในการใช้งานมากนักนะครับถือว่าสำหรับใครที่มีโต๊ะคอมที่ค่อนข้างเล็กนะครับก็สามารถใช้ keyboard ตัวนี้ได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว ตรงมุมซ้ายนะครับจะเป็นสัญลักษณ์นะครับของทาง Logitech นั่นเอง ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟแบบ RGB ด้วยโหสวยสดงดงามมาก ส่วนมุมขวานะครับจะเป็นปุ่มประเภท media ต่างๆนะครับซึ่งจะออกแบบมาแปลกกว่าเจ้าตัวคีย์อื่นๆนะครับซึ่งจะเป็นทรงกลมนั่นเองจะเป็นปุ่มแบบยางธรรมดานะครับเป็นทรงกลมนะครับซึ่งจะมีปุ่มตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มไว้เอาไว้กด เป็น game mode นะครับซึ่งจะทำให้เวลาเรากดเนี่ยมันจะไม่โดนคำสั่งของทาง Windows นั่นเองต่อมานะครับอันนี้ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้ เปิดปิดไฟเนี่ยของตัว keyboard นะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วรู้สึกว่าโอ้สีไฟของตัว keyboard นี่รำคาญลูกตาซะเหลือเกินครับอันนี้คือปุ่ม mute เสียงนะครับสำหรับใครที่แบบเล่นเกมแล้วแบบเฮ้ยเสียงมันดังไปหรือว่าแบบอยากจะได้ยินใครข้างนอกพูดก็กดปุ่มนี้ได้เลยต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม media ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น play นะครับหรือหยุดนะครับหรือ stop เลยทีเดียวส่วนตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นลูกกลิ้งนะครับเอาไว้ปรับเสียงนะครับไม่ต้องปรับไปที่ตัว Windows ครับไม่ต้องปรับไปที่ Game Option ครับสไลด์เลยฮะสไลด์ตรงนี้ได้เลยโหสะดวกมากๆตัวปุ่มนะครับจะค่อนข้างยกสูงกว่า keyboard ทั่วไปนะครับเพราะว่าตัว keyboard ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัว keyboard ที่เล็กครับแต่ว่าจะหนากว่า keyboard ของทาง Logitech ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวสวิตช์นะครับของทาง Romer G เนี่ยครับจะเป็นสวิตช์แบบจังหวะเดียวนั่นเองแต่ ข้อดีของมันคือเป็นสวิตช์ที่เสียงเงียบมากครับ ถ้าสังเกตดูเสียงสวิตช์จะเงียบกว่า Mechanical ตัวอื่นเวลาเรากดไปเนี่ยสัมผัสเนี่ยจะคล้ายๆกับปุ่มยางครับแต่จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เป็น Mechanical Romer G ของทาง Logitech นั่นเอง นี่ครับมาดูด้านหลังนี่ว่าครับนี่ด้านหลังนะครับจะระบุนะครับนี่ Logitech ตัว G เป้งๆเลยทีเดียว จะระบุไปว่าตัวนี้นี่ครับเป็นรุ่น G810 นะครับOrion Spectrum นี่ครับลายขวางเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการที่ว่าเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเจ้าตัว keyboard เนี่ยมันจะไม่ลื่นโดยจริงๆแล้วมันก็มียางให้อยู่นะครับถึง5จุดเลยทีเดียวนั่นเองโหบอกเลยว่าใช้ keyboard ตัวนี้นี่แบบเวลาหัวร้อนแบบจะดัน keyboard นี่ไม่มีลื่นไม่มีหลุดจากจุดที่เราใช้งานแน่นอนซึ่งตรงนี้นะครับจะสามารถปรับได้นะครับ จะสามารถปรับได้ถึง2ระดับนะครับอาจจะเป็นปรับอันเล็กครับแล้วก็จะเป็นปรับตัวอันใหญ่นั่นเองปั๊บปรับขึ้นมาทีเดียว เรามาดูตัวสายกันเลยดีกว่าครับนี่ครับตัวสายนะครับบอกเลยว่าเป็นสายถักครับอย่างดีครับแข็งแรงแน่นอนส่วนตัว USB นะครับเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของทาง Logitech Gaming นะครับมา เป็นรอยนูนนะครับขึ้นมาอย่างสวยงามส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นรูป keyboard นะครับเหตุผลที่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราสะดวกครับในการที่ว่าแบบจะดึงสาย USB จากข้างหลังแต่ว่าเราไม่รู้นะครับว่าสายนี้มันเป็นสายอะไรนะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกไว้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นสายของ keyboard ถ้าเกิดยังใช้ keyboard อยู่เนี่ยอย่าเพิ่งดึงตัวนี้นะครับ โดยสรุปแล้วรวมๆเจ้า keyboard นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเราไปดูประสิทธิภาพการทำงานดีกว่าครับผมเรามาเก็บเจ้าตัว keyboard ก่อนดีกว่าครับอย่าลืมนะครับเจ้าตัวคู่หูของมันนะครับ Logitech G403 นะครับ Prodigy นั่นเอง บอกเลยว่าเจ้า mouse ตัวนี้นะครับจุดเด่นนี้เยอะมากมายจริงๆครับทั้งมีน้ำหนักเบานะครับเพียง 90 กรัมเท่านั้นเองแล้วก็มีปุ่ม macro นะครับที่สามารถตั้งค่าถึง 6 ปุ่มนะครับรวมไปถึงไฟแบบ RGB นะครับที่สามารถปรับได้ถึง 16.8 ล้านสีนะครับแล้วก็ อัตราการส่งข้อมูลของเจ้า mouse ตัวนี้นะครับเร็วถึง 1,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียวซึ่งจะไวกว่าเจ้าตัว mouse ทั่วไปเนี่ยถึง 8 เท่าเลยทีเดียวเรามาดูตัว mouse ในกล่องกันเลยดีกว่าครับ ฟ้าเปิดกล่องออกมานะครับก็ นี่ครับเปิดกล่องออกมานะครับก็จะเจอไกด์นะครับเป็นแผ่น เล็กๆนะครับแผ่นเดียวนะครับซึ่งจะบอกวิธีเกี่ยวกับการใช้งานนะครับการปรับน้ำหนักของเจ้าตัว mouse นะครับซึ่งสามารถปรับเพิ่มได้ถึง10 กรัมนะครับสำหรับเจ้า mouse ตัวนี้แล้วก็ตัวข้อมูลนะครับของการประกันนะครับว่าเราจะประกันอะไรได้บ้าง มาเริ่มกันที่ตัว mouse กันเลยดีกว่าครับตัว mouse นะครับออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่ถนัดมือขวาโดยเฉพาะนะครับโดย mouse นะครับจะมีลักษณะแบบทรงสูงนะครับจะเป็นเนินสูงกว่าเจ้า mouse ตัวอื่นพอสมควรโดยจะมีปุ่ม macro อยู่ด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้ซึ่งใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวสามารถปรับได้นะครับตั้งค่าได้ในตัวซอฟต์แวร์นั่นเองโดยด้านหลังนะครับอาจจะมีชื่อรุ่นบอกนะครับว่าเป็น Logitech G403 นะครับและด้านหลังนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีตัวที่เอาไว้ปรับน้ำหนักนั่นเองมาลองแกะครับ นี่ครับอันนี้คือเป็นตัวน้ำหนักนะครับตัวนี้นั่นคือ10 กรัมนั่นเองเราจริงๆเราสามารถแกะดึงออกมาได้ครับตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักเท่ากับ10 กรัมนะครับถ้าเกิดเมื่อรวมกับเจ้าตัวน้ำหนัก mouse ไปแล้วนะครับก็เท่ากับ100 กรัมนั่นเองซึ่งจะสามารถบวกหรือลบได้ประมาณ10นั่นเอง10 กรัมครับผมโดยตัว mouse นะครับพื้นผิวตัว mouse นะครับจะเป็นแบบ rubber นั่นเองซึ่งสามารถช่วยในด้านการยึดเกาะนะครับเวลาเราใช้ mouse เวลาเราสะบัดแรงๆเนี่ยบอกเลยว่า mouse เนี่ยไม่หลุดมืออย่างแน่นอน ปุ่มนะครับบอกเลยว่าเวลาสัมผัสตอนคลิกนะครับ ไม่ได้ใช้แรงมากนะครับแถมเสียงคลิกนะครับรู้สึกว่ามันเพราะมากจริงๆแล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับเอาไว้ปรับ DPI ของ mouse ได้มาดูเรื่องสายกันดีกว่าครับตัวสายนะครับจะเป็นสายแบบถักนะครับโอ้โหแบบเดียวกับเจ้าตัว G810 เลยฮะ โดยสายถักนะครับค่อนข้างแข็งแรงนะครับทนทานแน่นอนนะมาดูกันที่เจ้าตัวซอฟต์แวร์นะครับของทาง Logitech นั่นเองนะครับแหมเปิดมาหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าสวยสดงดงามจริงๆครับมาที่ ฟังก์ชันแรกนะครับนั่นก็คือการตั้งค่านะครับปุ่ม macro นั่นเองจะสามารถตั้งถึง12 ปุ่มนะครับนั่นก็คือปุ่ม F1 ถึง F12 ถือว่าสามารถตั้งได้แบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวซึ่งสามารถตั้งค่าโปรไฟล์ไว้ได้ถึง 6 โปรไฟล์นะครับอย่างอันนี้แอดมินก็ตั้งไว้เป็น Dead by Daylight นะครับอันหนึ่งเรียบร้อยแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือแบบไฟครับไฟนี่บอกเลยว่าสามารถตั้งค่าได้หลากหลายครับซึ่งเราสามารถเลือกตั้งได้ตรงนี้ครับตรงนี้คือเป็น arrow key เราสามารถตั้งเลือกได้ว่าเนี่ย arrow key นะเราจะเอาเป็นสีน้ำเงินนะ อย่างอันนี้เราอยากจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ตรงปุ่ม arrow key ก็จะเป็นสีแดงแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากให้เป็นสีแดงให้ตรง arrow key ล่ะเราก็สามารถทำได้ครับโดยการที่ว่าเอา mouse ไปคลิกครับปุ่มนั้นก็จะเป็นสีแดงไปด้วย หลังจากที่เราปรับตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเรามาดูเอฟเฟกต์อันต่อไปดีกว่าครับนี่ครับโอ้โหจะเห็นแบบเป็นสีฟ้าเลยทีเดียวเป็นสีจากทาง Logitech นะครับซึ่งเรานะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ชอบสีฟ้าเราชอบสีแดงนะครับเราก็กดเลื่อนไปครับหาสีที่ต้องการนะครับเราวนมาที่จุดเดิมนะครับแล้วก็เลือกเป็นสีแดงไปนะครับแล้วเราก็ คลิกเลยครับอยากได้เป็นจุดไหนนะครับสามารถคลุมได้นะครับแบบถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเปลี่ยนข้างหน้าเลยก็สามารถกดคลิกคลุมทีเดียวในข้างหน้าปั๊บเปลี่ยนทีเดียวต่อมานะครับจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับที่หลายๆคนคงจะชื่นชอบนะครับ มาเริ่มกันที่แบบคลื่นกันเลยดีกว่าฮะ ปั๊บนี่ครับโอ้โหจะเป็นแบบคลื่นไฟสีรุ้งแบบ RGB นะสวยสดงดงามจริงๆซึ่งเรานะครับจะสามารถปรับนะครับความเร็วนะครับของคลื่นนี้ได้ด้วยของการแสดงเอฟเฟกต์ครับอย่างนี้ปรับแบบเร็วสุดเลยทีเดียว ตาลายกันแน่นอนColor Circle นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นสีไปเรื่อยๆแล้วก็ Star Effect ครับก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะกระจัดกระจายไปฮะโดยส่วนหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆกับธรรมชาตินะครับนั่นก็คือมีทั้งแบบอยากได้แบบระเบิดนะครับอยากได้แบบเป็นไฟนะครับโหร้อนแรงอย่างกับ fire กันเลยทีเดียวเจ้าตัวซอฟต์แวร์นะครับของตัว keyboard ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเราไปดูตัว mouse กันดีกว่าครับผมตัว mouse นะครับปั๊บเราก็สามารถปรับได้ง่ายๆครับแค่เลื่อนตรงข้างล่างนี้ไปเป็น mouse นะครับโดยนะครับสามารถปรับนะครับตัวโปรไฟล์นะครับได้ถึง5โปรไฟล์นะครับนี่อย่างแอดมินได้ 2,000 dpi แล้วก็ต้องการที่จะปรับตรงไหนครับก็สามารถคลิกได้เลยนะครับซึ่งเจ้า mouse ตัวนี้นะครับเป็น mouse ที่มีหน่วยความจำอยู่ในตัวนะครับเวลาจะเอาไปใช้ที่อื่นนะครับก็ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าใหม่อย่างนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าสะดวกมากๆซึ่งถ้าเกิดเราปรับไปแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมั่วซะเหลือเกิน เราอยากจะปรับเป็นเหมือนเดิมนะครับเราก็คลิก restore นะครับ ปั๊บเราก็มันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับนั่นคือ 400 นะครับ 800 นะครับ 1,600 แล้วก็ 3,200 นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ รูป mouse ของ G403 นะครับที่ตั้งตระหง่านสวยงามสักขนาดนี้นะครับเป็นเอาไว้ปรับ macro นั่นเองสมมติว่าเราอยากจะปรับ macro ปุ่มนี้นะครับเราก็เลือกนะครับแล้วก็คลิกตรงตัวนี้นะครับปั๊บแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าอยากจะให้มันเป็นปุ่มอะไร ต่อมานะครับก็จะเป็นไฟนะครับไฟของเจ้าตัวนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเปลี่ยนตรงไหนได้บ้างครับอย่างอันนี้นะครับ เราไม่อยากให้มีไฟตรงลูกกลิ้งนะครับเราก็กดปิดไปซะครับแต่จริงๆครับเขาอุตส่าห์ทำมาก็เปิดสักหน่อยครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ครับคือเป็น Lightning Effect นะครับก็คือเอฟเฟกของสี RGB ของเรานั่นเองซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งหมด2 เอฟเฟกนะครับนั่นก็คือเป็นแบบ breathing นะครับนี่คือแบบค่อยๆหายใจนั่นเองมันจะค่อยๆกระพริบหายไปเรื่อยๆนะครับ โดยสามารถเลือกสีได้อีกนะครับปั๊บ Logitech นะครับมันต้องเป็นสีน้ำเงินนี่ครับเราก็แค่คลิกเข้าไปนะครับและที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้นะครับสามารถ sync นะครับกับเจ้าตัว keyboard นะครับหรือ ตัว device ต่างๆนะครับของทาง Logitech ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็สามารถกด sync กับทาง keyboard ได้เลยนี่ครับก็อันนี้คือจะเป็นเอาไว้ใช้นะครับเวลาเราใช้แผ่นรอง mouse ของทาง Logitech นะครับเพื่อให้ปรับตัวเซ็นเซอร์นะครับให้เหมาะสมกับพื้นผิวที่ใช้งานนะครับต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นเอาไว้สแกนนะครับว่าเราเนี่ยคลิกส่วนไหนบ่อยสุดในการเล่นเกมนะครับสมมุติว่าแอดมินสตาร์ทไปปุ๊บแอดมินก็คลิกไปปุ๊บ แล้วพอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ ว่าแบบเนี่ยเรากดไปเนี่ยเฉลี่ยต่อนาทีนึงเนี่ยเรากดไปประมาณกี่ครั้ง โดยสรุปแล้วเจ้าตัวซอฟต์แวร์นะครับของทาง Logitech ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมบอกเลยว่าประสิทธิภาพนะครับของทาง Logitech นะครับทั้ง G810 นะครับแล้วก็ G403 ครับบอกเลยว่าแจ่มมากครับ การที่ว่ามันสามารถ sync ครับเอฟเฟกต์ไฟด้วยกันได้นะครับทั้ง mouse และ keyboard นะครับให้เป็นสีเดียวกันนะครับ รวมถึงสวิตช์นะครับเฉพาะของทาง Logitech ครับนั่นก็คือ Romer G นั่นเอง ซึ่งเป็นสวิตช์ที่เบามากนะครับ แล้วก็สามารถเด้งมือได้ไวกว่าเจ้า keyboard ทั่วไปนะครับถึง 25%โอ้โหบอกเลยว่าแจ่มขนาดนี้นะครับ เจ้าตัว Logitech G810 นะครับ ราคาเพียง 6,499 บาทนั่นเองโหบอกเลยว่าถึงราคาจะแรงนะครับ แต่สเปคที่ได้มานั้นก็แรงใช่ย่อยเช่นกันนะสำหรับเจ้าตัว mouse นะครับ G403 นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,699 บาทนะครับ หรือประมาณ 2,700 นั่นเองสำหรับ Adminback วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับทั้ง Channel และทางเพจ Facebook ของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Adminback ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ